เราเล่นไล่จับที่ค่ายลูกเสือ ใครที่จับผมได้รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาท
ไปทางสะพานไปสะพาน
แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกผมจะวิ่งกระโดด หลบ หรือซ่อนตัว
มีมันมีคู่หนึ่งกำลังมาใกล้ๆเลย
มาดูกันว่าผมจะรอดหรือโดนจับ
จะวิ่งจับพี่เนทยังไงมันยากมากทุกคน
แต่ก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และช่อง SunflowAva ให้ถึง สอง ล้าน ผมอีกเพียงแค่ ห้า นาทีที่จะวิ่งหนีจับผมให้ได้นะ เฮ้ย ไม่ไม่ห้านาทีห้านาที
วอร์มรอเลยวอร์มรอเลย
ข้อดีคือว่าวันนี้โค้ชนายไม่ได้เล่นผมคิดว่าโค้ชนายคือคนเดียวที่วิ่งจับผมได้คนอื่นวิ่งเร็วเท่าผมไม่ได้หรอกเขาจะต้องแบบมีกับดักแล้วก็รอดักจับเลย
ใครจะวิ่งเร็วเท่าพี่เนทค่ะพี่เนท
นี่ไง
นี่นี่ไง นักบอลนะ
โอเคโอเค
เออ
นี่นักบอลกับนักกล้ามแรงเยอะ
ผมว่าตรงนี้ ผมจะนั่งตรงนี้ยกขาขึ้น ไม่ได้ผมไม่มีทางหนีถ้าเขาเจอผมโดนจับออกออกออก ถ้าเขาเจอผมไม่มีทางออกมันต้องมีทางออกที่จะหนีได้
ถ้าเจอปุ๊บพี่วิทย์กับบอลอ้อมเลย
ผมกับน้องบอลจะเป็นฝั่งหนึ่งคนละฝั่งเลยฝั่งตะล่อมออกขวาก็ออกซ้าย
เดี๋ยวผมขวาสุดเลยเดี๋ยวผมไปทางนี้อย่างเดียว
เราจะแบ่งสองทีม
นี่นี่เราสี่คนกลางพี่ก๊อฟไล่มาหาเราสี่คนเพราะเราเยอะ
ผมเจอแล้วผมแอบในนี้เขาไม่เห็นหรอกมันเหมือนข้าววงกตนะครับผมอยู่ข้างในข้าววงกตออกไม่ได้ผมว่าพวกเขาหาไม่เจอหรอกถ้าเขาเจอผมมีสองทางที่ผมสามารถวิ่งหนีได้
สามสอง หนึ่งไป
ไปเดี๋ยวเราตามไปจับเวลาตอนนี้ทุกคนไปทางนู้นหมดเลยเดี๋ยวผมจะไปทางนี้คนเดียวแล้วกันพี่พี่เราไปฝั่งนี้
อ่า
หาเนก่อนหาเนก่อนก๊อฟผมว่าโซนหนึ่ง
ไปดิ ก็มันต้องมีกลางด้วยเออ ใช่
เชื่อบอลไปไปใครเจอแล้วอย่าลืมตะโกนเรียก
เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เฮ้ยเราต้องเดินเราต้องเดิน
เดี๋ยวหมาวิ่งตาม
โดนกัดอีก
เฮ้ยจุนเราไม่ต้องวิ่งเยอะเราเล่นแบบชาญฉลาด
เราเน้นให้คนอื่นโวยวายก่อนไง
ใช่ใช่ใช่
จูนเคยเล่นครั้งหนึ่งเขาจะโวยวายถ้าเขาเจอเนทแล้วเราก็จะไปตามเสียงนั้นแล้วก็จะเจอเนท
ใช่
แล้วก่อนพวกเขาเจอผมด้วยมาเป็นกำลังใจให้กดติดตามตอนนี้เลยครับเพราะเรามีคลิปสนุกออกมาเรื่อยๆทุกอาทิตย์เลยครับมาเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมตอนชกมวยต่างประเทศแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเอวาให้ถึงสองล้านให้โค้ชนายถึงสองล้านแล้วก็ติดตามทุกช่องในทีมงานและขอขอบคุณกอล์ฟจีจีเอ็นจอยและพี่วิบ้าพลังที่มาเล่นวันนี้ เฮ้ยพวกเขามาแล้วผมได้ยินเขาตะโกน
นี่เราคาดว่าน้องเน็ตน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ
ใช่พี่วิทย์แต่ว่าก่อนที่จะวิ่งไล่จับเขาเนี่ยเราต้องหาเขาให้เจอก่อนตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน
แค่หาตัวให้เจอก่อนแล้วทุกอย่างจะเริ่มง่ายต้องกระจายก่อน
น่าจะต้องกระจายแล้วค่ะ
พี่มีแผนดีๆแล้วคือณตอนเนี้ยเราเดินตั้งแต่ข้างหน้าไล่ไปถึงข้างหลังใช่ป่ะแล้วตรงเนี้ยทุกคนมันจะมีสะพานจูนไปรอตรงสะพานนั้นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่รอตรงสะพานนี้พอถ้าเกิดเขาโดนไล่ตอดมาปุ๊บแล้วเขาวิ่งสะพานปุ๊บเขาก็จะเจอเราสองคนดีป่ะแท็ก ไปอุ้ยมันต้องใช้สมอง
ตอนนี้ผมเดินมาจะสุดทางแล้วทุกคนแต่ยังไม่เจอเนทเลยมันเป็นค่ายลูกเสือที่โคตรใหญ่แล้วทุกคน
คือเราวิ่งตามเราจะเหนื่อยกว่าคนที่แอบนะครับทุกคนดังนั้นก็ต้องต้องออมแรงไว้สำหรับตอนเจอแล้วไล่
ผมได้ยินเสียงของพวกเขา
เห็นเห็นฝรั่งมาแถวนี้ไหมคะ ไม่เลยครับไม่เห็นโกหกหรือเปล่าคะโกหกหรือเปล่า
โกหกครับ
โอเคโกหกไม่เป็นไรค่ะ โอ๊ยมันยากเพราะเป็นพี่เนทนี่แหละถ้าเป็นหนูนะง่าย ถ้าหาตัวเองง่าย
เนี่ยตรงนี้มันทางลงลงได้นะ พี่เพียวมันต้องเป็นที่ที่พอเราเจอปุ๊บแล้วเนทวิ่งได้เว้ย
ใช่คิดว่าอย่างนั้นแหละ
มันต้องเป็นที่ที่เขาออกตัวได้ง่ายด้วย
ใช่
เนทคงไม่ไปหลบในที่ที่แบบเคลื่อนที่หนีได้ลำบากนะฮะ
ใช่
มีมันมีคู่หนึ่งกำลังมาใกล้ๆเลยเตรียมตัววิ่ง
เดี๋ยวมันต้องเจอไป
ถ้างั้นเดี๋ยวเราบีบเข้าไปฝั่งนู้นครับเพราะว่าฝั่งนู้นก็น่าจะบีบเข้ามาหาเราเหมือนกัน
ผมเห็นเอ็มเอ็มมาใกล้ๆแล้ว
ตอนนี้เวลาเดินไปน่าจะสักสามนาทีได้ละเดี๋ยวผมขึ้นไปดูตรงเขาวงกต
เขาจะมาดูเขาวงกต
ทุกคนเดี๋ยวพี่วิกขึ้นไปเขาวงกตเนี่ย แต่คิดว่าน้องแนทน่าจะไม่แอบแบบในแนวที่มันเป็นทางตันอ่ะเพราะว่ากะว่าเราเจอแล้วน่าจะหนีได้อย่างเงี้ย ในนี้ก็ไม่มี เออไม่มีฮะ
จูนอยู่ฝั่งนู้นทุกคนเดี๋ยวผมเรียกจูนจูน
ว้า
เจอบ้างไหม
ไม่เจอเลย
ฝั่งนี้ก็ไม่มีจูน
ตอนนี้พี่เอ็มอยู่โซนขวามือของแผนที่ก็ไม่เจอตอนนี้จูนอยู่ตรงกลางก็ยังไม่เจอนะไม่รู้เขาไปแอบอยู่ตรงไหน
ต้องพยายามสาดสายตามองจุดนี้เราดีนะ เนี่ยเฮ้ย พี่ก๊อฟ ไปอู้นั่งอะไรตรงนั้นอ่ะ
เขาต้องใช้สมองในการเล่นเขาวางแผนกันไว้แล้วโอ้โห
พี่ก๊อฟอย่าอู้ดิ
ไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยแต่ที่นี่นะทุกคนนะบรรยากาศดีมากครับผมปากช่องแคมป์โอ้โหถือว่าสุดยอดสวยสวยมาก
ๆให้ทุกคนทำงานให้เราวิ่งอย่างเดียวดี เจอกระรอกสีขาว
วิ่งกับเอ็มไปแล้วคือผมลึกมากจนมันมองไม่เห็นข้างในดู มันมองทะลุยากพวกเขามาจากซ้ายไปขวาผมจะวิ่งไปทางซ้ายเพราะไม่มีใครแล้ว
ผมได้ยินเสียงแว่วๆจูนมันพี่ได้ยินตรงนี้จูน
จูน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 
มีซ้อนหนึ่งเหรอ
เฮ้ยมาได้ ได้ยินเสียง
เสียงจูนโวยวายวะ เมื่อกี้ผมเหมือนผมได้ยินเสียงตรงนี้นะ
ต้องออกแล้ว
เฮ้ยพี่พีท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 มีคนวิ่ง
เขาได้ยินเสียงเขาได้ยินเสียงแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเข้าไปไม่เห็น
ในนี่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 อยู่ไหนวะ เฮ้ยพี่ก็ผมเห็นไป ไปไหนแล้ววะ นู่นนะโอ้ วิ่งแล้ว
เน่อยู่นี่ เน่อยู่นี่
ฟังพี่เอ็มฟังพี่เอ็ม
เขาบอกว่าอยู่ของพี่เอ็มไปกันไปกันไปกัน
ไปไปเอว่าไปไปไปเราต้องแอบเราต้องแอบให้เขาวิ่งมาเราต้องแอบแล้วเขาจะวิ่งมา
พี่พีท พี่พีสาวพี่พีสาว
ยมต้นไหม เอ็มดักเอ็มดัก
มาแล้ว
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว เอ็มตีก่อนเข้ามารอเพื่อนก่อนรอเพื่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อน
โอ้โหแม่งเอ้ยพาเลี้ยวชีวิต
อ๋อไม่รอเพื่อนรอเพื่อนอย่าอย่าเพิ่งรีบร้อนตะล่อมกรอบตะล่อมกรอบ โดนสามแล้ว
แม่ง
ไหน
โอเคโอเคโอเคเจอแล้ว
เจอแล้วพี่เพียว
โอ้ต้องดัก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 
ลงมาสี่ ปีกขวาปีกขวา ปีกขวาปีกขวา
พี่พี่ไล่ พี่ก๊อฟไปแล้วพี่ออกมาเลย
เดี๋ยวพี่รอตรงสะพานนี้เพราะถ้าเกิดเขาโดนไล่ตอดมาปุ๊บแล้วเขาวิ่งสะพานปุ๊บเขาก็จะเจอเราสองคนดีป่ะ
พี่ก๊อฟไปแล้วพี่ออกมาเลย
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล
ทำไมไม่มีใครตามแปะเราเลย
จะวิ่งจับพี่เนทยังไงมันยากมากทุกคนถ้าใครไม่รู้พี่เนทคือคนที่ตั้งแต่ว่าเกิดมาเป็นคนที่วิ่งเร็วที่สุดเท่าที่เอวาเคยเจอ
ไม่ไง
เฮ้ยไอ้ไอ้ดักเลยเฮ้ยมา
เฮ้ยมาดักดิ ไม่มาอยู่บนสะพานด้วย
ผมวิ่งข้ามค่ายเลย
ตอนนี้น้องเน็ตหลุดไปโซนสองครับทุกคนโอ้ยวิ่งเก่งจริง
วิ่งไปฝั่งนู้นแล้วผมจะดักข้างหน้า
ผมว่าวิ่งไปดักนี่ครับ
เป็นผู้ใหญ่นั่งคุยกัน
นี่คือเรานั่งคุยกัน
ห้อง ห้องนู้นหรอ
ไม่ให้ไป อย่านะอย่านะ
ไอ้ยะ
เฮ้ยจอนจอนพี่เพียวจอนดิ พี่เพียว
Hello my friend หลุดได้ยังไงวะ
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่รู้จักเหนื่อยเลยวะ
โอเค เขาคิดว่าผมออก
อ้าว ไปไหนวะเขาควรมาทางนี้นี่
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
มันยาวที่ห้องพยายามมองหาเนทด้วยครับมันก็เลยแบบ มองทางเจอเนท เนทนั่งอยู่ เนทนั่งแอบอยู่ เนทนั่งแอบอยู่เนทนั่งแอบอยู่
ผมเห็นบอล ไม่ไม่ไม่ นิดเดียวไม่ทันนะ
เราเจอกันอีกแล้ว เฮ้ยมาอ้อมแล้ว
ผมต้องพันของ
ไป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 ทางสะพานไปสะพาน
เราไม่ต้องไปเลยครับทุกคน
จบเกม
ยัง
แผนของเราแผนของเราสำเร็จ
แดดติดกา
ตอนนี้มีทางเดียวมีทางเดียวอย่าชนะ
เฮ้ยพี่เนทจะกระโดดน้ำเหรอ เฮ้ยแต่นี่จะกระโดดน้ำเหรอ
ไป ไป ไปพี่ไม่เข้าเลยเนี่ย
พี่เวทปล่อยหนูได้ไง
เฮ้ยเอ็ม
พี่เวทปล่อยหนูได้ไง
โอ้โหเอ็มเอ็มหมูล้มกดหมูล้มก่อน
ลุยสี่คูณร้อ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 ย รอก่อนรอก่อนเน่ เน่เน่หมดแล้ว
โอ้พี่เอ็มไม่ไม่ไหวแล้วตอนนี้
จับได้ตั้งสามสี่รอบไปพวกนี้ปล่อยไปหมดเลยอ่ะโอ้โห
เมื่อกี้เนทจะวิ่งออกผมคิดว่าเนทจะวิ่งออกเนทปีนออกทุกคน
ได้ไง นี่บอลมานี่มานี่ฟังแผนพี่มาแผนพี่เกือบสำเร็จสองรอบแล้ว
เอาอีกแล้ว
อย่าวิ่งไล่เราดักโซน
เราต้องล้อม
เราดัก
เราต้องล้อมและตีแมว
ใช่
ถ้าดักก็ปิดโซนหนึ่งไปเลยดิ คือฝั่งนู้นปิดแล้วนะทุกคน
เหลือโซนสองโซนสามโซนสี่
ผมจะตายหายใจสามสิบวิให้ได้
วิ่งไม่ทันเลยปิดโซนหนึ่งโซนสองนะจ๊ะ เจอแล้ว
เนทโซนสาม
โซนสาม ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ เขารู้ว่าจุนวิ่งไม่ทันอยู่แล้ว
เนทอยู่ฝั่งนู้น ฮะ
ฝั่งนู้นมีคนเยอะเราล็อกหลัง
ย้อนแล้ว ย้อน เนทย้อน
เอวา เข้านู่นเลยเข้านู่นเลย
ไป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 
เอวาเอวาดักเลย
เอวามาแล้ว
พี่เพียว
เอวาขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้
ไปไหนไม่ได้แล้วค่ะฝรั่ง
ตอนนี้มีสี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่
ต้องการกำลังเสริม
พี่เบียว มึงลงมาดักมึงจะขึ้นไปทำไม
แม่งเอ้ย
โอ้โห เอว เอวผิดสูตรว่ะเอว
เมื่อกี้นะถ้าพี่เพียวไม่ขึ้นบันไดนะแปะเด้ไปแล้วเมื่อกี้พี่เพียวขึ้นบันไดทำไม
โน รักนะรักเอวา
ไม่รักแล้ว
เมื่อกี้ล้อมเนทแบบสี่คนอะหลุดตรงไม่เพียวขึ้นไปอยู่ข้างบน
โทษแต่กูอยู่บนบันไดกูทำได้เท่าที่กูจะทำได้อะแหละ
ตอนนี้สังเกตดูตอนนี้พี่ก๊อฟดักน้องเน็ตอยู่ เห็นไหมทุกคน
เนทกำลังเดินมาเนทไม่เห็นผมครับ
ตอนนี้เห็นวิทเอวาบอลจูนเพียวเอ็ม ตอนนี้คนเดียวที่ผมไม่รู้อยู่ไหนคือกอล์ฟ
โอ้ โอ้แผนเกือบสำเร็จ
พอผมบอกชื่อเขาก็มา โอเคตอนนี้ บอล กอล์ฟ เอวา พี่วิ ผมรอดมาถึงตรงนี้
คุณหมดสิทธิ์แล้วไมเมกเนท
โอ้โห ลานกว้างขนาดนี้
เดี๋ยวเราจะค่อยๆตะล่อมทุกคน
มา เฮือกสุดท้ายทุกคน
โอ้ยทุกคนเรามาขนาดนี้เก้ากับหนึ่งเราต้องชนะดิ
ตอนนี้คือทุกคนกำลังล้อมเลย
ผมรู้สึกเป็นเหยื่อ ที่มีมาป่าไล่
ผมกลัวตรงนี้ครับ ตรงระหว่างผมกับพี่ก๊อฟนะ มันโล่งมาก
ฟังความเยอะไปฟังซ้ายเลยไปฟังพี่วิครับเอวา
เอ้ยพี่วิทย์บอลเข้าโซนเข้าโซน
แทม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 เฮ้ย
ไป
บอลไป บอล
เพียวมาดิเราเพียว
พี่บอลพี่กัน
เพียว เข้าแล้ว
ไม่หมดแรง
ไกลแค่ไหนคือใกล้ พี่พี่ใหญ่พอ
ตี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 
เข้าเลย
เฮ้ยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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 ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
ดักหน้าดักหน้าผมอยู่ซ้าย
ไอ้ยะ
ตันแล้ว
เออได้แล้วทุกคน
อยากอยากอยาก
คุณมันเทคุณมันเท
ต้องการกำลังใจพี่ไม่ไหว
เฮ้ย เฮ้ยหนุกจริง
ไม่ไหว
หนุกเป็นเหนื่อยจะตาย
ไล่คนเดียวยังหอบแบบนี้
ไม่มีใครจับจนถึงมันลุมทุกคนเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวให้ให้คนละห้าพันจบ
เย้ big bonus big bonus
ถ้า ถ้าก็ว่าวิ่งหนีแต่คนเดียวจับมันจะให้หมด แต่นี่คือถ้าไม่มีทุกคนรวมกันไม่มีทางแบ่งกันทุกคนดีกว่า
ใครบอกว่าเราเฟกเหนื่อยนะ เอาสักห้าสิบคนมาลุมจับ
ใช่
โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไปนี้ ทุกช่องที่เล่นมานี้เราเจอกันสวัสดีครับ